สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่สนใจหนังสติ๊กนะครับ ช่วงนี้ก็อย่างที่เห็นครับ คลิปไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็นานๆจะมาทีนะครับ ก็จริงๆแล้วผมจะมาพูดถึงเรื่องของการยิงหนังสติ๊กนะครับ วันนี้เนาะ โอเค ปกติหนังสติ๊กอย่างที่บอกนะครับ มันจะมีง่ามหัวสูงกับง่ามหัวต่ำเห็นไหมครับ หัวสูงก็คือระหว่างช่องตรงนี้มันสูงนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ มันจะเรียกว่าช่องระหว่างตรงนี้มันต่ำนะครับ ปกติถ้าเป็นง่ามหัวต่ำหรือง่ามหัวตัด หรือง่ามกึ่งหัวตัดก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ มันก็ยิงได้ปกติแล้วครับ ยิงได้ปกติเหมือนกับง่ามหนังสติ๊กทั่วไปนะครับ สาเหตุที่เรายิงแล้วมันชนมือชนง่ามนะครับ จริงๆแล้วปัญหาหลักมันอยู่ที่เวลาเราดึงยางเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ ง่ามกับสายยางมันไม่ได้ตั้งฉากเห็นไหมครับ ตั้งฉากอย่างเงี้ยนะ เป็นตั้งฉากอย่างเงี้ยนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยม บางคนดึงยางแล้วแบบกดหัวง่ามนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยนะครับ มันก็อาจจะชนมือชนง่ามได้ ในกรณีหัวสูงอย่างง่ามไทยเนี่ยมันก็อาจจะไม่ชนครับ เพราะว่าระหว่างแกบเนี่ยระหว่างแกบหลังมือกับแนวยางมันสูงครับ มันก็เลยไม่ชนนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราไปใช้ง่ามที่เป็นลักษณะง่ามหัวต่ำหัวตัดอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราไปเอียงเห็นไหมครับ ถ้าเราไปเอียงอย่างเงี้ยนะครับ กดงุ้มมือมากเนี่ย ระหว่างแกบของยางตรงเนี้ยนะครับ มันเนี่ยตรงเนี้ยนะ มันแคบครับ มันเหลือน้อยมันก็จะชนมือชนง่าม จริงๆ ถ้าเราดึงยางครับ ถ้าเราดึงยางให้มันได้90ไม่ใช่ครับ ให้เราดึงยางให้มันได้9ตั้งฉากกับง่ามอย่างเงี้ยนะครับ ยังไงมันก็ไม่ชนครับ ยังไงก็ไม่ชน เพราะว่ามันจะยังไงมันก็สวิงข้ามไปนะครับ ยังไงก็ไม่ชนนะ ไม่ว่าจะเป็นง่ามหัวตัด ง่ามหัวตื้น ง่ามกึ่งหัวตัด แล้วแต่จะเรียกนะครับ ยังไงมันก็ไม่ชนนะครับ ไม่ชนนะครับ อันนี้เป็นรอยแผลล้างรถมอไซค์ไปขูดเหล็กอะไรพวกนี้นะครับ มันก็เลยเป็นแผล ไม่ใช่แผลที่เกิดจากการยิงหนังสติ๊กนะครับนะ อันนี้ก็เป็นง่ามไม้มะขามรูปทรงธรรมชาตินะครับ รูปทรงธรรมชาติ นะครับเป็นง่ามหัวต่ำนะครับหรือเขาเรียกว่ากึ่งหัวตัดอะไรทำนองนี้แล้วแต่จะเรียก เดี๋ยวผมจะยิงง่ามนี้ให้ดูนะครับถ้าไอ้ง่ามหัวสูงพวกนี้มันก็ ยิงง่ายครับยิงง่ายเป็นง่ามธรรมดาทั่วไปนะครับ ธรรมดาทั่วไปแต่ว่า ผมจะเอาง่ามตรงนี้นะครับเป็นง่ามทำเองยิงให้ดูด้วยนะครับเพราะว่าเห็นมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมโพสต์นะครับมีเพื่อนๆถามสอบถามมาว่า น่าจะสอนวิธีการยิงง่ามแบบนี้หน่อยจริงๆก็ไปดูหลักการยิงง่ามหัวตัดได้เลยครับนะครับถ้ายิงง่ามหัวตัดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นง่ามหัวตื้นหัวต่ำหัวกึ่งหัวตัดอะไรก็สามารถยิงได้หมดแล้วครับเนาะ จริงๆการยิงหนังสติ๊กมันไม่ได้มีหลักการตายตัวเราถนัดแบบไหนก็แบบเราก็ยิงแบบนั้นนะครับเนาะ แต่ว่า ถ้าคนที่เล่นไม่เป็นไม่มีพื้นฐานเลยก็ อาจจะมีความเสี่ยงสูงที่จะชนมือชนง่ามหรือเกิดอุบัติเหตุนะครับ อย่างแรกนะครับยิงนะครับจับง่ามให้มัน ตั้งฉากนี้คำว่าตั้งฉากของผมก็คือ อันนี้นะครับตั้งฉากนะ ยางกับง่ามต้องตั้งฉากนะครับอย่างนี้นะ ประมาณนี้นะครับยางกับง่ามต้องตั้งฉากห้ามอย่างนี้ไม่ตั้งฉากนะครับถ้าอย่างนี้แสดงว่ากดง่ามมากเกินไปหรืออย่างนี้ก็ไม่ได้ตั้งฉากครับ ต้องตั้งฉากต้องประมาณแบบนี้นะครับ แนวยางเวลาเราดึงนะครับ มันจะต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมนะอันนี้ให้ดูอีกมุมหนึ่งมันจะเป็นสามเหลี่ยมนี้ ถ้าเราเอียงอย่างนี้นะครับมันจะชนหัวง่ามฝั่งนี้ ถ้าเราเอียงอย่างนี้มันจะชนหัวง่ามฝั่งนี้ ดังนั้นการดึงยางมันต้องตั้งฉากรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ นะนี่นะครับนี่นะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมยิงให้ดูนะครับ ง่ามนี้ผมใช้ยางยาวนะครับยางยาวจะยิงยากกว่ายางสั้นนะครับ ยากในที่นี้หมายถึงมันจะ คุมได้ยากกว่าถ้าคนไม่เคยยิงยางยาวเนี่ยมันแทบจะไม่โดนเป้าเลยด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ผมจะพยายามยิง ให้มันอยู่ในกลุ่ม8แต้มให้ได้นะครับอาจจะมีออกหลุดบ้างเพราะว่ามันยิงยากนะครับยางยาวลองดูครับ โอเคผมจะยิงทั้งหมด20ครั้งด้วยหนังสติ๊กง่ามนี้ยางยาวหัวมัดทำเอง นะครับโดนยังไงก็เอาอย่างนั้นเลยเทคเดียวไม่มีการตัดต่อคลิป20นัดนะครับ เรียบร้อยครับ 20 ครั้งด้วยง่ามนี้นะครับเนี่ยนะ เราไปดูใกล้ๆ แล้วก็ไปดูสรุปภาพรวมอีกทีนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ใช้ง่ามนี้นะครับ เป็นง่ามหัวต่ำ หรือเขาจะเรียกว่าง่ามกึ่งหัวตัด หัวตื้น หัวอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่จะเรียกนะครับ ใช้ยางยาวนะครับ ยิงท่าหลังท่า half butterfly เลยนะครับ ใช้ลูกกระสุนบีบีกัน 6 มิลนะครับ อ่ะเรามาดูเป้าครับ ก็หลักๆแล้วน่าจะเห็นคลิปแล้วนะครับ 20 นัดที่ยิงนะ นี่นะครับ กลุ่มกระสุนถือว่าสวยงามมากเลยนะครับเนาะ นี่นะครับ ถ้าเอานิ้วแหย่ก็โบแล้วครับเนี่ยนะ นี่ประมาณนี้นะครับนะ จริงๆแล้วง่ามหนังสติ๊กครับ ไม่ว่าจะเป็นง่ามไม้ง่ามเหล็กง่ามพลาสติกง่ามไทยง่ามจีนง่ามเวียดนามง่ามฝรั่ง นะครับมันยิงได้ทุกง่ามแหละครับยิงได้ทุกง่ามมันอยู่ที่ เราใช้แล้วเราชอบไหมเราถนัดไหม เราชำนาญไหมนะครับ ถ้าเราเล่นหนังสติ๊กไม่เป็นหรือไม่มีความชำนาญต่อให้ใช้ง่ามแบบราคาแพงแบบแพงโคตรๆเลยก็ ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับ ถ้าคนที่มีความชำนาญครับหรือคนที่ เล่นหนังสติ๊กเก่งแล้วเข้าใจง่ามแล้วเข้าใจวิธีการเล่นเข้าใจวิธีการยิงนะครับ ถึงจะเป็นง่าม ธรรมชาติทั่วไปที่ทำเองอาจจะไม่ได้สวยก็สามารถยิงได้แม่นได้เหมือนกันนะครับ แต่หลักๆแล้วการเล่นหนังสติ๊กการใช้ง่ามมันขึ้นอยู่ที่รสนิยมแล้วก็ความชอบของผู้เล่นนะครับว่าจะ เลือกแบบไหนบางคนชอบของแพงของดีก็เล่นราคาแพงๆไปเลยนะครับ บางคนไม่ได้ซีเรียสเรื่องของง่ามก็ ใช้ง่ามอะไรก็ได้ครับใช้ง่ามไม้ทั่วไปก็ได้นะครับง่ามแท้ง่ามเทียมง่ามก๊อปง่าม จีนง่ามเวียดนามง่ามฝรั่งง่ามไทยง่ามอะไรก็ใช้ได้หมดนะครับ เนาะก็โอเคคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ เห็นเพื่อนๆบอกว่าน่าจะบอกวิธีการยิงง่ามแบบนี้หน่อยอะไรเงี้ยจริงๆมันก็ยิงเหมือนง่ามทั่วไปแล้วครับ นะครับยิงเหมือนง่ามทั่วไปแค่เราอย่ากดมือไปข้างหน้าอย่างงุ้มมือ นะครับอย่างงุ้มมือ อย่าเอียงอย่าบิดอย่าแหงนอย่าเงยอย่าสะบัดมือนะครับการยิงหนังสติ๊กอย่าสะบัดข้อมือนะครับอย่า เพราะว่าหนังสติ๊กสมัยใหม่เนี่ยมันยางมันนุ่มอยู่แล้วนะครับการสะบัดข้อมือเนี่ยมันทำให้กลุ่มกระสุนมันเพี้ยนนะครับ เพราะว่าการยิงเป้าเล็กเนี่ยมันจะ ถ้าเราสะบัดข้อมือเนี่ยมันจังหวะมันจะไม่พอดีถือมือตรงๆนิ่งๆครับยังไงก็โดน <laughs> ถ้ายิงใกล้นะแต่ถ้ายิงไกลใช้เป้าเล็กก็อีกเรื่องหนึ่งครับมันก็จะยากขึ้น นะครับการเล่นหนังสติ๊กการยิงเป้าใหญ่ไม่ใช่เรื่องยากครับแต่ถ้า ระยะไกลขึ้นเป้าเล็กลงอันนั้นก็จะยากขึ้นตามขนาดเป้าตามระยะทางนะครับหนังสติ๊กมันก็มีแค่นี้นะครับ โอเคครับไว้โอกาสหน้าเจอกันอีกครับสวัสดีครับ